ครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางนะมาชมขบวนรถ ด่วนที่ห้าสองนะครับตอนนี้จอดที่ ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ได้ คิว ซี นะครับ คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสามศูนย์นะครับ
สามขบวนรถไฟราคาสามหนึ่งเป็นขบวนรถด่วนเที่ยวรอบขบวนที่ห้าสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวของเวลา สิบแปดนาฬิกา ท่านผู้โดยสารผู้โดยสารขบวนที่ห้าสอง
ครับประชาสัมพันธ์ก็ได้แจ้ง ได้แจ้งครับว่าขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าสอง รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วเรามีดาวเป็นพอร์ตห้าสี่ศูนย์นะครับปาดา คอยสับเปลี่ยนที่ ย่านสถานีนครลำปางนะครับ ก็มีดาวเป็นพอร์ตนะครับ ทำสับเปลี่ยนรถน้ำมันนะครับอยู่ในย่านสถานีนครลำปาง ตอนนี้พนักงานคุมประแจของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับได้มายืนรอรับส่งห่วงทางสะดวกให้ขบวนรถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ รถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ ต้นทางกรุงเทพสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับ ล่าช้านะครับ ล่าช้ากว่ากำหนดประมาณสามสิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้วนะครับอีกสักครู่ก็ ผ่านเสาเข้ามาแล้วก็เข้ามาในย่านสถานีนะ ขบวนเจ็ดนะครับมาแล้วนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาที่สองด้วยค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษที่รางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ดจะนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขบวนเจ็ดเข้าทางศอกนะครับห้าหนึ่งรอทางอยู่ทางหนึ่งนะครับ ขบวนเจ็ดนะเข้ารางประธานนะครับ พนักงานคุมประแจนะครับก็ คืนเสาสัญญาณหางปลาครับเสาเข้าเสาเข้าเขตนอกเสาเข้าเขตในนะครับ แล้วก็สับประแจให้ขบวน ห้าสองนะครับ คราวนี้พนักงานคุมประแจนะครับก็นำหัวทางสะดวกนะครับ มาให้กับขบวนห้าสองนะครับ ครับเสาสัญญาณ ออกนะครับ ครับยกเป็นท่าอนุญาตแล้วนะครับ
ขบวนที่ห้าสองออกจากสถานีนครลำปาง ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะเป็นขบวนถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขบวนห้าสองเคลื่อนออกแล้วนะครับ
และขณะนี้ได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษมีตัวรางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ดออกจากสถานีนครลำปาง
ขบวนเจ็ดก็อีกสักพักก็น่าจะเคลื่อนออกนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีลำปาง เราเจอกันปลายทางขอบคุณค่ะ
ขบวนเจ็ดก็ออกด้วยนะครับ ขบวนเจ็ดออก หนึ่งหนึ่งนะครับห้าสองออกหนึ่งศูนย์ ขบวนเจ็ดออกหนึ่งหนึ่งนะครับช้า สามศูนย์ ห้าสองออกหนึ่งหนึ่งช้า ช้าหกนะครับห้าสอง ขบวนห้าสองออกไปแล้วนะครับ